เพื่อแม่งยังนอกบ้านเนี่ย โอ้ย คือมาหลายซี่สั้นแถม โอ้ท่องอ่างท่อง
แมน
เออ
อ่างทอง
อันนี้ก็หมอนทอง
อันนี้ก็หมอนทอง
เออ
เมื่อกี้นี่ลงลงไปพักเมื่อกี้นี่ก็เลยขึ้นไปเอาบักทุเรียนอยู่ต้นบักม่วงมา
เอา
ก็เลยสิมาถามไผ่พ่นมามีไผ่อยากได้บักทุเรียนกลับไปกินเฮี้ยนบ่
บักทุเรียนมันกินกับเราว่าได้ตัว
นี่หยังก่อน
มันกินกับเราว่าได้มันสีมัก
ถ้าถ้าเพื่อนกินบ่ได้แต่อยู่นี่กินได้ ไง
โอ้ เข้าคางกัน
แมน
แม่ครับกับไผ่พ้นเข้าคางกันเอาขาครับเด้อพักมัน เหลือใจเลย
สำหรับเราเนี่ยบักทุเรียนมาแจกอันนี้เอามาแจกที่ดีจากใจแม่ทัพเนี่ยล่ะผู้ใดมากินบักทุเรียนบักทุเรียนเมื่อนี่เอากลับบ้านไปเลย แต่ขอขออย่างหนึ่งได้บ่ขอขออย่างหนึ่ง ยาสามเมาเราก็ไปลงทับบักทุเรียนอยู่หนาเสียงเม็ดเด้อ
โอ้
ขอขออย่างเดียว
มันสีเมาไปมันอยู่จริง
เอา ว่าแล้วค่ะใครที่จะเอามารับได้ด้านหน้าเวที
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใครที่จะเอามารับได้นะเวทีผู้มันไปมึงไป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  คือบอกออกมาเองเสมอเลย
อ้าวอยากขึ้นมาในกระไดเดี๋ยวนี้ซึมเงียบอยู่
โอ้
ใส่ พูดโอเคเอาโอเค
ยอดเจ๋ง
เอามีอยู่หนึ่งคำถามที่จะถาม
ว่า
ถ้าเกิดว่าบักทุเรียนด้วยนี่แหลกกับหนึ่งคำถาม
เออ
ดอกเหมยอยากสีถามว่า
ว่า
คลิปแรกที่ลงไปเป็นคลิปทหารดอกเหมยลงวันที่เท่าไหร่
ลงวันที่เท่าไหร่ใครตอบก่อนถึงมาก่อนเลย ใครตอบก่อนเอามาเนี่ยมาเนี่ยเอาทุเรียนมาเนี่ย
วันที่เท่าไหร่
คือมาตอบก่อนขันว่าตอบมาได้
วันที่เท่าไหร่
มาทั้งพี่นี่ไม่อยู่นี่
วันที่เท่าไหร่
นี่ไม่อยู่น้ำไผ่
สิบสอง เอาแมนเอาไหม แต่ก็มีใครถูก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
วันที่เท่าไหร่นะ โอ้วันที่เจ็ด วันที่เจ็ดถูกต้อง
เดี๋ยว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 
ปล่อยเล่าหลับไป
เออ
วันที่เจ็ด ถือดีๆแล้วมันจะยิงใส่มัน
อันวังหันนี่เขาทดลองตัวใหญ่
โอเค ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณหลายๆค่ะ
มาเที่ยวบ้านเราเลยมาทุเรียนละ
เจ้าอยากกินข้าวเราเรื่องมันว่าเป็นแนวเนี่ย
เดี๋ยว
เออ
สมกำลังเขาแม่ไปขายมากันซื้อเราอยู่นี่กินอยู่มาสั่นได้รับทุเรียนเมื่อเพื่อนน้ำมาสั่น
ขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณทุกๆแรงใจที่มอบให้ด้วยนะคะ ผู้ใดว่าผัวข่อยคือผัวเล่าเนี่ยพี่น้ น อุ้ย แต่ก็ต้องสิสิงข่อยนี่เนาะ อ่ะสำหรับรอบนี้มวนเจ้ายาวต่อเลยกันแล้วกัน ได้แจกบักทุเรียนแล้ว